สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้ก็หนูแดงจากสิงห์บุรีมารับกลับบ้านไปแล้วหนูแดงจากสิงห์บุรีมารับกลับบ้านไปแล้วเมื่อกี้นี่เราก็จะมาลุย คันนี้กันต่อหนูเทาซึ่งคันนี้ ครอบโช้คเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วเจ้าของบอกว่าไฟเบรกมันค้างพอไฟเบรกมันค้าง สิ่งที่สงสัยที่สุดเลยคือสวิตช์ไฟเบรกมือไฟเบรกเท้าไม่ต้องไปสงสัยเลยไฟเบรกเท้าอาการถ้าสวิตช์ไฟเบรกเท้าเสียคือกดแล้วไม่ติด สวิตช์ไฟเบรกเท้าถ้ามันเสียกดแล้วไม่ติดแต่ถ้าไฟเบรกค้างสวิตช์ไฟเบรกมือเสีย สวิตช์ไฟเบรกมือเสียอาการของมันก็คือ มันไฟเบรกมันจะติดค้างตลอดเวลาเพราะว่ากดแล้วมันไม่ดับ กดแล้วมันไม่ดับก็คือ สวิตช์ไฟเบรกปีใหม่ ถ้าไม่กด ไม่ติดแต่พอกดแล้วติดแต่ถ้าสวิตช์ไฟเบรกปีเก่า ไม่กดติดแต่พอกดแล้วดับ เราก็จะต้องเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตอนนี้ไฟเบรกมันติดค้างอยู่เนี่ยกดแล้ว คือตัวสวิตช์ไฟเบรกมันไม่ได้หลวมแล้วมันไม่ติดแล้ว มันไม่ติดแล้ว มันไม่ติดแล้ว ตอนนี้เราก็ต้อง เบิกใหม่ ตัวนี้ นี่เราก็มา test นี่ ฟ้าบ ตัวนี้มันจะ กดติดปล่อยดับเอาลาก ตอนนี้มันปล่อยอยู่มันไม่ติดแต่พอกดเห็นไหมกดไฟเบรกติดปล่อยไฟเบรกดับ กดไฟเบรกติดปล่อยไฟเบรกดับกดไฟเบรกติดปล่อยไฟเบรกดับเราก็ต้องมา ตัดของเดิมออกแล้วก็เอาเชื่อมตัวใหม่ใส่เข้าไปตอนนี้เรามา ดู เธอทำมาด่วน ว่าจริงไหม พัด อันนี้หลังจากเราที่เรารื้อมาแล้วเรารื้อมาเรียบร้อยก็จะเจอสวิตช์ตัวนี้ ซึ่งเราต้องเอาตัวใหม่ เปลี่ยนใส่ตัวนี้ เห็นไหมว่ามันไม่มี ปฏิกิริยา เราก็ต้องทำการตัดเปลี่ยนใหม่ ซึ่งตัวนี้ก็กลไกข้างในน่าจะเรียบร้อยไปแล้วเราก็ต้องทำการตัด ปอกสายแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวบักกี เห็นไหมว่า ปึ๊บ เห็นไหม พอเวลาเรากดปั๊บไฟเบรกดับพอเราปล่อยมือเบรกปั๊บไฟเบรกติดกดดับ ปล่อยติดกดดับปล่อยติดกดดับปล่อยติดคราวนี้ พัด คราวนี้เรามา test ตัวใหม่ จับสั้น เห็นไหมพอเราใส่ตัวใหม่อันนี้เอา ใส่ตัวใหม่ปล่อยอันนี้ กำเบรกปล่อยเบรก กำเบรกปล่อยเบรก กด ดับปล่อยติดกดดับ ครับ กดดับ ปล่อยติดกดดับโอเคมันหลุดโอเค สวิตช์ไฟเบรกก็เปลี่ยนใหม่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องเย็นนี้ได้กลับบ้านเย็นนี้ได้กลับบ้านนะครับไปรุ่น อันนี้ว่าหลังจากเรา บากีตัวใหม่ เราบากีตัวใหม่ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ใช่บากีตัวใหม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันหายไหมเปิดสวิตช์ on มา โดยปกติแล้วพอเราปล่อยมือปล่อยเบรกปุ๊บตัวติ่งขาเบรกอ่ะมันจะมากดสวิตช์ดับ แล้วเราติดไฟแดงเบรก กำเบรกแล้วปล่อยเบรกกำเบรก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 ปล่อยเบรกโอเควัยรุ่นรู้เรื่องประกอบได้ โอเคหลังจากเรา ประกอบเปลี่ยนสวิตช์ไฟเบรกบักกีทำใส่ท่อหดอะไรให้เรียบร้อยประกอบเรียบร้อยแล้วคราวนี้ประกอบแล้วเดี๋ยวเรามา test กัน ไปดูไฟที่นู่นนะ ปั๊บ เปิดสวิตช์ on กำเบรกติดปล่อยดับกำติดปล่อยดับกำติดปล่อยดับกำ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 ปล่อยกำปล่อยกำปล่อยกำปล่อย ปิดสวิตช์โอเคเสร็จ สวิตช์ไฟเบรกเสร็จเรียบร้อยแจ๋ว หลังจากเราทำสวิตช์ไฟเบรกเสร็จเราก็จะมาล้างกรองกันต่อแล้วจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเราก็รื้อกรองมาเรียบร้อยเราจะไปใส่เครื่องล้างอันไหนที่ใส่เครื่องล้างได้เราก็จะเอาไปใส่เครื่องล้างน็อตอันนี้ล้างได้อันน็อตเตเลส อันนี้ ก็เดี๋ยวเช็ดแล้วก็สไลด์ไอ้พวกนี้สไลด์อันนี้ไป ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้หมดพอดีเลย หมดแกลลอนน้ำยาล้างคลีนเนอร์ เสร็จอุณหภูมิสัก30พอ สัก 10-20 นาที 35เราจะปล่อยมันทำงานล้างของมันไปด้วยขึ้น Ultrasonic Cleaner ปล่อยล้างไปเรื่องนี้เราซื้อมามันก็เปลี่ยนแล้ว ล้าง เราก็ล้างขึ้นทำได้ เดิม ดูกันว่าล้างแล้ว เราใส่กรองไปหย่อนล้างแล้วคราวนี้เราก็จะเอามาเช็ดพวกนี้ เช็ดก่อนเช็ดก่อน เสร็จก็เอาใส่มังสันไหลสันไหลนี่แหละอยู่ที่สุดแล้วกำจัดคราบความมันได้แน่นอนอันนี้เอาไว้สันไหลก็เอาไว้ล้างพวกภายนอกพวกนี้ หย่อนเข้าไปนี่ก็หย่อนเข้าไปอันนี้ก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปแช่ไว้ก่อน โอเคไว้รุ่นแช่ไว้แช่ไว้ไว้รุ่นรู้เรื่อง จากเราล้างเสร็จ เป่าแห้งเสร็จ โอ้ยเห็นไหมขาวสะอาดโอ้ยขาว สะอาดเลย ที่คราบน้ำมันเกาะไม่มีแล้ว นี่ขาวสะอาด ขาวสะอาด เสร็จแล้วก่อนประกอบเราก็ต้องมาทำการพ่นเคลือบพ่นเคลือบพ่นเคลือบด้วยน้ำยาเคลือบกรองเราใช้ของเฮอริเคน มันเป็นน้ำยาเป็นน้ำมันเคลือบกรอง เราต้องพ่นเคลือบให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยประกอบ นะครับ ส่วนผ้าเบรกคันนี้ผ้าเบรกหมดเกลี้ยงแล้วนะครับเห็นไหม แต่ พอดีผ้าเบรกที่เราใช้ประจำยี่ห้อที่เราใช้ประจำก็คือ ตัวนี้ อีลิก ตัวนี้อีลิกตัวนี้มันของปีเก่าตัวนี้มันหลังปีเก่าซึ่งหลังปีใหม่เราหมดแต่เรามีตัวธรรมดาอยู่ของธรรมดาตัวนี้เราก็จะทำการ เปลี่ยนให้ไปก่อนเปลี่ยนให้ไปก่อนเปลี่ยนให้ไปก่อนแต่เราไม่คิดเงิน เราจะใส่คู่นี้ให้เราจะเอาของเดิมเขาออกแล้วก็ใส่คู่นี้ให้ แต่เราไม่คิดเงินเราเปลี่ยนให้เขาไปก่อนไว้ อันนี้มาก็รอบหน้าค่อยมาเปลี่ยนทีเดียว หน้ากับหลังเป็นยี่ห้อนี้คู่กันตัวนี้เป็นผ้าซินเทอร์เลต ผ้าซินเทอร์ยี่ห้ออีลิกนี่แพ็กเกจอย่างดีไม่ใช่ของขี้หมูขี้หมา โอเคนะครับวัยรุ่นบอกไว้ก่อนว่าเราเปลี่ยนของธรรมดาให้ไปก่อนใช้งานไปก่อนถ้าหมดรอบหน้าก็ รอของเราเข้าค่อยมาเปลี่ยนคู่นี้นะครับวัยรุ่นคือเปลี่ยนให้เพื่อได้ใช้ไปก่อนต้องทำความเข้าใจนะครับคือเราเปลี่ยนให้เพื่อให้ได้ใช้ไปก่อนโอเคครับวัยรุ่น สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ วันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 คันนี้หนูเทาคันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย คันนี้งานที่ทำงานที่ให้มาทำก็คือ ใส่ครอบโช้คหน้า ใส่ครอบโช้คหน้าเรียบร้อย ซ่อมสวิตช์ไฟเบรกมือเปลี่ยนก็เปลี่ยนจากการเช็คและ ว่ามันเสียก็จัดการเปลี่ยนสวิตช์ตัวใหม่ให้เรียบร้อย กรองอากาศล้างคอยดีปีกผีเสื้อล้างใหม่ให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อย แล้วก็สวิตช์แล้วก็ผ้าเบรกหลัง เราบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วว่า ผ้าเบรกที่ยี่ห้อที่เราใช้ทีแรกอะของมันเข้าวันนี้ ร้านบอกมาว่าของเข้าวันนี้แต่พอ เราจะไปเอาร้านบอกตัวที่เราจะเอาไม่เข้ามาเราก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรให้ก็เลยเอาตัวธรรมดาที่เรามีเปลี่ยนให้แต่เราไม่ได้คิดตังค์คือเปลี่ยนให้ใช้ไปก่อนเพราะผ้าเบรกหน้าก็ได้อีกระยะหนึ่งก็น่าจะมาเปลี่ยนพร้อมกันพร้อมผ้าเบรกหน้าก็ของน่าจะเข้าพอดีของอีลิก ผ้าเบรกอีลิกที่เราใช้กันอยู่ ตัวเนื้อซินเทอร์เกรดเดียวกับเบมโบ้เกรดเดียวกับเบมโบ้บอกเลยแต่ราคาประหยัดกว่าเกือบพัน เบมโบ้2,000 กว่าคู่หนึ่งอันนี้พันคู่หนึ่งพันกว่าบาท ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สวิตช์ไฟเบรก ใส่ครอบโช้คล้างกรองเปลี่ยนผ้าเบรกให้เรียบร้อยเสร็จค่ะคราวนี้ Test เบรก test เบรก test เบรก test เบรกก่อน test เบรก เดี๋ยวไฟเลี้ยวก่อนเลี้ยวขวาหน้า หลังติดเลี้ยวซ้ายหน้าหลังติดไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำ stop ไฟ stop ไฟแต่ ติดผ่าหมาก ติดเบรกเท้า เบรกเท้าติดเบรกเท้าเบรกเท้าเบรกเท้าเบรกมือเบรกมือเบรกมือ เบรกเท้าเบรกเท้าเบรกเท้าเบรกมือเบรกมือเบรกมือติดปกติทุกอย่าง โอเค เครื่องก็ติดเรียบร้อยไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นเตรียมตัวมารับกลับบ้านได้นะครับวัยรุ่น